พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนกะสิขอมอบทุนซอยเหลือเป็นเบื้องต้นให้ลุงไว้หนึ่งชีวิตกะคนคือกันนะครับเฮาบ่ถิ่มบ่ปะ อีสานบ่เจ้าเด้อนี่จำได้บ่นี่ <laughs> อีสานบ่เจ้าในนามตำรวจสภ.พลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์และผู้บังคับบัญชาทุกทุกท่านสิพาไปเบิงไปแงงไปเยี่ยมไปเยือนไปพบปะประชาชน ลุงไปเข็นไม้มาจากไหนเนี่ย
โคมันขุด
ไปไปที่เขาตัดเขาขุดแมคโครน่ะเหรอขุดตามคลองน่ะเหรอ
ครับ
เอาไปทำอะไรเนี่ยครับ
ทำฟืน
ทำฟืนเผาถ่านป่ะ
ไม่เผา
ไม่เผาเอาทำฟืนเลย
ฟืนหุงข้าวเลย
เห็ดฟืนหุงเขา
ครับ
โอ้หุงเขาอยู่นี่เลย
ครับ
นี่ฟืนที่ลุงไปหามาใช่ไหมครับ
ครับ
ไปหานี่นี่เก็บมากี่วันแล้ว
เก็บได้สองสามวันแล้ว
สองสามวัน แล้ว เตาเตานี่ไว้ทำอะไร
ไม่ใช่ของผมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อที่ลุงนี่จะทำเป็นฟืนอย่างเดียว
ฟืนอย่างเดียว
แล้วลุงพักอยู่ไหนเนี่ยครับ
ที่นี่
อยู่นี่เลย
ครับ
อยู่อยู่กับใคร
คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว อืม แล้ว อยู่กินยังไงอ่ะ
กินผมกินคนเดียว
หุงข้าวกินคนเดียวอยู่คนเดียวอะไรคนเดียวหมด
ครับ
แล้วเมียลุงมีบ่ เลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้วครับ
เลิกกันแล้วเลิกเลิกเลิกนานยัง
นานแล้วครับ
จากเดือนแล้วจากปีแล้ว
กี่ปีจำไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้แล้วลูกอ่ะมีป่ะ
ครับ ไม่มีครับ
ลูกบ่มี
บ่มี
เลยมาอยู่ตัวคนเดียว
อยู่ตัวคนเดียว
เบิ้งบรรยากาศรอบๆมองที่ลุงเพิ่นอยู่นะพี่น้องนะก็สิเป็นจังสี่เลยนะครับก็สิเป็นทุ่งกว้างไปซื่อๆนะครับก็ประมาณนี้เพิ่นอยู่คนเดียวนะพี่น้องลูกเมียบ่มีหากินเองตามลำพังตามที่ หาได้ทำได้คือว่านั่นแหละหาเก็บฟืน ลุงฟืนนี่เอามาขายบ้างปะ
ไม่
ฮะ
เขามาซื้อ
อ๋อถ้ามีคนมาซื้อก็ขาย
ครับ
โอ้แบบ แล้ว นานไหมกว่าจะมีคนมาซื้อ
เพิ่งซื้อไปเมื่อวานเที่ยวกองนึง
ซื้อเมื่อวานไปเที่ยวหนึ่ง
ครับ
กองหนึ่ง
ครับ
กองหนึ่งนี่เราเขาซื้อเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย
ครับ
แล้วกี่วันกว่าจะได้กองหนึ่ง
มันนับไม่ได้หรอก
คือหาไปเรื่อยๆ
หาไปเรื่อย
นอกเหนือจากที่หาฟืนขายเนี่ย ลุงทำอะไรมีมีงานอะไรอะไรทำบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ถ้ามีคนถ้ามีคนมาให้ จ้างไปทำโน่นทำนี่ไปไหมครับ
ไป
ไปทุกอย่าง
ครับ
ขอให้มีคนมาจ้าง
ครับ
แล้วลุงเอาข้าวที่ไหนมากินนะครับ
ซื้อมาครับ
ซื้อมา
ครับ
ไอ ซื้อล่าสุดเมื่อไหร่ ครั้งล่าสุด
เมื่อวานก็ซื้อมา
เมื่อวานซื้อมาอ๋อเมื่อวานนี้เขาขายฟืนได้สามร้อย
ครับ
เลยไปซื้อข้าว
ข้าวครับ
ซื้อข้าวเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเหลือร้อยซื้อซื้อกับข้าว
ซื้อข้าวสองร้อย อีกร้อยหนึ่งก็ซื้อ
กับข้าว
กับข้าว
น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกอ๋อ ไอ้นี่เพิ่น ขายฟืนได้เมื่อวานเนี่ยสามร้อยนะพี่น้องอันนี้ก็มองเฮ็ดยูเฮ็ดกินเพิ่นนะครับ ไอ้เบิ้งตามความเป็นจริงนะพี่น้อง ที่เพิ่นอยู่นะครับก็สิ ให้เบิ้งด้านในน้ำนะครับก็อยู่จังซี่แหละบ่อยากอธิบายมากนะครับก็เบิ้งเอา ไอ้นี่ถุงอะไรครับลุง
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า ในข้าวที่ไปซื้อมาเมื่อวาน
ในถัง
อ๋อในถังนั่น
ครับ
ได้ถึงกี่กิโล
เขาให้มาแค่นี้แหละครับซื้อสองร้อย
อ๋อสองร้อยได้แค่นั้นเอง
ครับ
ในนามช่องอีสานบ่เจ้ากะถ้ารู้ถ้าเห็นกะสินำไปนะพี่น้องกะสิมาซอยเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอาจสิบ่หลาย ดีก็ยังดีกว่าที่บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยยังดีกว่าที่ บ่มีแบ่งบ่มีปันในนามตำรวจสภ.พลับพลาชัยและผู้บังคับบัญชาทุกคน มาพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนกะสิขอมอบทุนซอยเหลือเป็นเบื้องต้นให้ลุงไว้ หนึ่งพัน บาทก่อนนะครับนะครับ ครับ กะจังซี่อ่ะพี่น้องนะหนึ่งชีวิตกะคนคือกันนะครับเฮาบ่ถิ่มบ่ปะขอให้อีสานบ่เจ้ารู้อีสานบ่เจ้าสิไปเยี่ยมนะครับ
ดีใจมากครับ
ดีใจหลายบ่
นะครับ
หลายอีหลีบ่
<laughs>
<laughs> ถือว่าลุงดีใจแล้วเฮาก็ดีใจน้ำเพิ่น
ขอขอบคุณมากๆที่มาช่วยวันนี้ขอบคุณครับ